สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาอยู่กับช่อง kani panee กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะ เราก็จะมาสอนทำโทนแบบนี้นะคะ เหมือนกับหน้าปกเลยนะคะ ที่จะสอนทำแบบนั้น ก็แบบง่ายๆเลยนะคะที่มีวิธีทำก็ก่อนแรกเลยนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ย ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง kani panee ด้วยนะคะ ก็ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ แอปที่ใช้นะคะก็จะเป็นแอป ibisPaint เหมือนเดิมนะคะ กดเข้าไปเลย แอป ibisPaint นะอ่าแล้วก็กดไปแกลเลอรี่ของฉันนะคะ แล้วก็กดบวกด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เราก็จะเลือกเป็นอ่า อันนี้ละกันนะ ง่ายๆวันนี้ กดที่สี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดที่ภาพถ่ายเหมือนเดิมเลยนะคะ เพื่อที่จะเลือกรูปภาพนะคะ อันนี้เราก็จะเอาน้องแมจิกมานะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้จักนะ หรือไม่รู้จักก็ไม่รู้นะคะ แมจิกในมาจิสุกะกาคุเอ็นนะคะ ต่อไปนะคะ ทุกคนเนี่ยจะทำโทนก็ได้ ไม่ทำโทนก็ได้นะคะ แต่อันกดไปที่แบบแปลงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดฟิลเตอร์ หลังจากนั้นก็ไปที่เบลอค่ะ ไม่รู้เบลอหรือเปล่านะ ก็น่าจะใช่ อ่า แล้วก็กดที่ unsharp mask นะคะ unsharp mask นี่ รัศมีจะเพิ่มอ่าเป็นอันไหนก็ได้นะคะ แบบเยอะๆเลยก็ได้ก็ดีนะ <laughs> ความฟุ้งเนี่ยก็จะเยอะๆก็ได้ แบบไม่เยอะก็ได้นะ อันนี้เราก็จะเอาประมาณนี้ละกันนะ นี่เสร็จแล้วนะคะ ง่ายมากเลย แต่คลิปเราจะไม่สั้นแค่นี้ค่ะ เราเนี่ยก็ต้องมีการแบบว่าทำโทนแบบอื่นอีกใช่ไหมเออใช่ แล้วก็กดที่แบบเป็นลูกศรนะคะ แล้วก็กดบันทึกเป็น พี เอ็น จี นะคะ นะ กดเข้าไปเลย นี่ แล้วหลังจากนั้นก็กดย้อนกลับไปที่แกลเลอรี่ของฉันนะคะ ไปเลย แล้วก็กดบวก เอ ที นะ อันนี้โฆษณามานะคะทุกคน แล้วก็กดบวกอีกที กดอันเหมือนเดิมเลยนะคะที่เราเลือกไว้ กดสี่เหลี่ยมกด <laughs> ภาพถ่ายนะคะ แล้วก็กดรูปที่เราทำเอออันนั้นไว้แล้วนะ กดเข้าไป นี่มันก็จะพอดีกับกระดาษของเราเลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นให้กดไปที่ธรรมดา เราจะทำโทนนะ เราจะเอาอันนี้มาไว้ก่อนแล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็จะมาทำโทนกันนะคะ นี่ก็เอาอันนี้แล้วกันนะ คอยดูมันจะเป็นโทนที่น่ารักน่ารัก แล้วก็กดไปที่แปรงกดฟิลเตอร์ กดเบลอเบลอฉากหลังนะคะรัศมี ห้าสิบ พี เอ็กซ์ เหมือนเดิม กดตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็กดแสงนุ่มนะคะ นี่มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ดูครับ ดูความน่ารักของเขาเออลองเอาสีขาวนะ สีขาวก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน สีขาว ถ้าเป็นสีดำล่ะ สีดำเนี่ยเราสงสัยมากเลยนะ จะเป็นแบบไหน โอ้ มันจะเป็นแบบเข้มๆแบบนี้นะคะ สวยๆเลย สีแดงมาสีแดงเข้มไหมอุ้ยมันจะไม่เข้มค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นโทนแดงๆเลยนะ อันนี้ก็เป็นโทนฟ้าๆแบบใจเย็นๆเลยนี่ เอาโทนสีขาวนี่แหละค่ะ สีขาว นี่ได้แล้ว บางทีเรา มันจะไม่เห็น unsharp นะคะ ใครจะทำเยอะๆ ก็ทำเยอะๆได้เลยค่ะ อันนี้ค่ะนี้ไม่บังคับนะ ก็บันทึกอีกรอบนะคะ แล้วเราก็กดออกเลยค่ะ เราก็จะมาดูรูปที่อัลบั้มกันนะคะ นี่ นี่นะคะ เห็นไหม นี่ ทุกคนง่ายๆเลยนะคะ แค่เพียงทำตามคานี้นั่นเอง ก็ถ้าใครเนี่ยดูจบแล้วนะคะ ก็ถือว่าเก่งมากๆเลย คราวนี้ชื่นชมนะ เพราะว่าคราวนี้ เอ่อ ไม่รู้ <laughs> พูดไปทำไมก็ไม่รู้นะคะทุกคน เออ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว <laughs>